เอาละค่ะ มาแล้วค่ะ เสียงอะไรอะ งามงามงามสายสีไอ เยี่ยม ไป อะไร มิสแกนไทยแลนด์ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเพราะว่าเพื่อนแบบพูดแต่มิสแกนไทยแลนด์ แต่เพื่อนปกติชอบพูดว่ามิสแกนเล่นหลำนะ Oh my god Oh my god อืม ไม่ไปเลย แต่หลงพ่อเลย เราจะไปจอดน้อยกินให้หมด ยังยังยังเอาไว้เอาไว้ อยากกลับบ้านแล้วเหรอ นะฮะ กินกินจุกๆเลย เออเอ้ยติดติด ว้าว เห็นข้างล่างไหม นั่นมันคืออะไร เขาเป็นอะไรอ่ะเขาไม่เขากิน ไม่หยุดเลยอ่ะ อุ๊บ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 ไม่หมดเลย มิสแกนเลอหลอม อืม อืม อืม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  อืมอืมอืม ได้ตัวในตำนานนะ ว้าวผมได้ตัวในตำนาน เงียบเงียบเงียบมิสแกนมิสแกนเงียบ เงียบเงียบเงียบ ยำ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  no no ยับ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 กินเร็วหน่อยนะเฮ้มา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  ให้ตัวไปทำงานก็ เราเรา มา มามา เมื่อเมื่อเมื่อไรเราจะ ได้ ได้ได้ได้ไปโลกอือซา ซาซาทีที ตื้อ ตื้อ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  ตื้อตื้อ ตื้อ ตื้อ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  อืม มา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 ซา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  ซา ลา ตา ตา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  ตื้อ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 
ใหญ่แม่ก็แดง